No, I'm not alone. I know I'm not alone.
ปากเขาให้โอเคฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ จะมาสุ่มกาชานะครับอ่ามันมีอีเวนต์มาแล้วเราก็ได้อีกสามสิบ ruby นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชากันเลยนะครับไม่ต้องรอช้าครับไปกันเลยครับ กับห้าตัวแรกนะครับอ่า มันจะมาไหมแชมเปญนะจะมาล่าแชมเปญนะครับอ่ามาดูกันผมจะได้หรือเปล่าครับตัวแรก อืมแซนดี้ขาร็อกช่างมันครับ อ่าครับมาดูที่สามร้อย ruby กันครับ เอ้ยมาเหอะ ไอแชมเปญอยากได้มึงรู้ไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย สามร้อยหกบวกหนึ่งนะครับหกบวกหนึ่งเออมาครับตัวแรกอุ้ยไอฮาซูเปอร์ลีโอนาร์ดแปดดาว มาทำไมวะต่อไปครับ อุ้ยมาครับโคนี่ มาครับเป็นไงครับโคนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับโคนี่แชมเปญครับเจ็ดดาวได้แล้วโอ้ต่อไปครับอืมอันตราบาวต่อไปครับอืมโคบี้ตัวต่อไปครับโอ้ยฮันนี่ต่อไปโอ้บอสดาราหนังโป๊ นะฮะบอสดาราหนังโป๊ตัวสุดท้ายโอ้ฮันนี่ฮะอ๋อแฮสลิงฮันนี่เอ้ย เอาอีกรอบดีหรือเปล่าวะ ไม่เอานะเอ้ยหรือเอาดีวะ แต่อยากได้ตัวนี้นะได้ไอ้มงเออ บาวเค้กแล้วก็ อะไรวะแชมเปญเอาอีกรอบแล้วกันครับ จัดเลยครับ ว้าวมันมาครับโคนี่แชมเปญครับว้าวมันมาครับมันมามาครับสามร้อย ruby ครั้งที่สองตัวแรกว่าไงโอ้โห เอ เค ครับ ต่อไปโอ้แซนต่อไปว้าวมาอีกแล้วครับแชมเปญเจ็ดดาวโอ้สุดยอดโอ้ โอ้สุดยอดจริงๆต่อไปโอ้อันตราอุ้ยต่อไปเวอร์สตาร์บาวไอสัตว์ไอต่อไปครับโอ้บาวครับเชิร์ชเค้กโอ้ได้แล้วเป็นไงว้าวต่อไปครับ อืมโคนี่ฮาเธอร์นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมได้ตัวอะไรไปมั่งนะฮะอ่ามาดูกันที่ล่าสุดเลยนะครับ อ่ามี เอ เค นะฮะ โคนี่อ้าวนะฮะแล้วก็บาว โคนี่ครับแล้วก็แซน กบเจ็ดดาวอุลตร้านะฮะแล้วก็บราวโคบี้กบแปดโคนี่แชมเปญบาวบอสดังโปแฮสลิงสองตัวแล้วก็แซนดีแปดดาวครับโอ้โหสุดยอดครับคุ้มครับหกร้อยห้าสิบที่เสียไปนะครับเอ้ยไม่ใช่หกร้อยกับอีกห้าตัว นะครับโอ้โหโคตรคุ้มได้มาโคนี่แล้วก็บราวเชิร์สเค้กนะครับ อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพนะครับ ใครที่ดูแล้ว เออรู้สึกเคืองๆหูก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าผมสะใจครับผมได้ตัวใหม่ครับคืออยากได้มานานแล้วเพชรก็เยอะแต่อีเวนต์ไม่มาสักทีนะครับ ก็เพิ่งมานะครับ เอาละครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าอยากดูรีวิวกด กดไลค์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาครับเป็นไงครับโคนี่ครับ